ซ้ายคอยแค่ไหนกี่ล่ะ
นี่มันสากกว่าเก่าหลาย จังได้กระซ่าแน่นอนเนี่ย เพราะว่าเป็นเฟืองปากบ่อ เฟืองเดิม939เฟืองใหม่639 639หรือ631เอ้ย641ว่ะ
เนี่ย
มันเป็นเฟืองซ่าเลยไหน ซ่าสุดๆแล้วสำหรับเฟืองไทย
641อยู่ใส่ ไม่นับได้แถวหลังมันตั้ง40กว่าผม40
643บ่
6 4 4 4 6หรือ 4 หาวะค่อยนับวะ6
บ่
4
เอาเป็นว่าเป็นเฟืองซ่าที่สุดแล้วในรถ มันสุดอยู่เฟือง6แล้ว ออกสวนวิ่งประกบคู่กันกับรถตัดนะครับ ส่วนวิ่งหลังถนนยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวเราจะมาขี่กันดูนะครับผม ว่ามันจะช้าจะเร็วแบบไหนนะครับ
นั่น สาวนั่นน้องสาว
เสืออีดบ่
บอหูแล้ว
แม่นบ่ บักสูงๆอ่ะ
เอออี
เนี่ยมันเบิดเร็ว เครื่องมันสายกว่าเขา อันนี้เกียร์ยังล่ะ
เจ็ดสี่
<laughs> มันสายกว่าเขาไหนสิบอก
จะแล่นเร็วเรานะรถกัน อันนี้มันเร็วอยู่แล้ว
ไอ้บออย่าไปเบิ่งไม้ เบิ่งข้างๆไม้มันแลน100แต่รถ คันวัด GPS มันสิแลนอยู่ประมาณ60มันเป็นเฟืองท้ายซ่า
อ่ะเดี๋ยวโดนนี่แอมโดนอ่ะ
ฮะ
ไม่นั่งยานี่โดนกันเจ้า
โอ้ยนี่มันโดดเป็นกับยาง
อ๋อ
กับยางหนา
เอา ไม่บ่
นี่ยัง
อ๋อบอกก็มาเอามายังอยู่
บอกเขายังอยู่อยู่บ่
โอ้
ไปกันครับเดี๋ยวลองรถกัน นะครับผมอันนี้เจออีกอาการหนึ่งนะครับ ถ้าเดาไม่ผิดลูกปืนดุมล้อหน้าซ้ายนะครับตอนนี้ หอนอย่างแรงเลยนะครับผม นี่ดังกุ๊ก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 เลย ลูกปืนดุมล้อหน้าซ้ายนะครับนี่ฝั่งใต้คนนั่งฝั่งที่ผมนั่งนะครับนี่ ดังอย่างแรงเลยครับเวลาวิ่ง ลูกปืนอาจจะเป็นตามหมดแล้วนี่ นี่ลูกปืนฝั่งซ้ายนี่ล้อหน้าซ้ายนี่ ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเพราะลูกปืนล้อหรือเป็นเพราะยางนะครับล้อหน้าซ้ายนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเช็คกันอีกทีหนึ่งนะครับในวันหลังนะครับผม อันนี้ครับผมเรากำลังเทสรถ6ล้อคันที่เปลี่ยนเบอร์เฟืองท้าย แต่อาการเสียงที่มาเพิ่มนะครับนี่ครับ ว่ะล้อหน้าซ้าย มันหอน ต้องเบิ่งก่อนมันหอนลูกปืนหรือหอนยาง เนี่ยยังหอนเลยเนี่ยงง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 งเลย โอ้ชัดแจ๋วเลย ถ้าพูดได้ยินบ่ อ๋อเบิ่งทาง บ่นี่ทางนี้เลย ทางขวาปกตินี่ทางซ้าย ก่อนหน้านี้ได้ไปเฮ็ดหยังมาบ่ ล้อซ้ายเนี่ย
บ่เคยได้เฮ็ดหยัง รถคันนี้บ่เคยได้เฮ็ด
ล้อหน้าซ้ายนะครับหอนตอนนี้ หอนเหมือนลูกปืนเหมือนล้อจะหลุดเหมือนยางนะครับความรู้สึกเหมือนยางเสียเลยนะครับ นี่ล้อหน้าซ้ายนะครับ อาจจะมองไม่ชัดนะครับผม เดี๋ยวผมไปจอดเช็คดูครับ นี่เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ซูมภาพเคลื่อนไหว นี่ครับ ล้อมันจะสะบัดนะครับผมล้อไม่นิ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปจอดเช็คดูอีกทีนึงครับ ก็เดี๋ยวไปถึงสามแยกไฟแดงเราเลี้ยวขวาตีไปเลี้ยวซ้ายนะครับแล้วก็ จะเอาแม่แรงขึ้นดูเลยนะครับผมว่า ล้อหน้าฝั่งซ้ายมันหลวมหรือเปล่านะครับ นี่เพราะว่าเสียงที่มันหอนตอนนี้มาจากล้อหน้าซ้ายนะครับผม เดี๋ยวเราจะ จอดเช็คดูนะครับผม
ร้านมันอยู่ที่ร้านยางขนาดนี้
อ๋อเลยไปอีกเลยไปอีกก็ได้เลยไปอีกก็ได้นู่น ถัดจากป้ายข้างหน้า
หาซองไฟครับ
เดี๋ยว อันนี้ขึ้นมาแรงแล้วลอยยัง
ลอยแล้วครับ
โอเค หมุนเบิงหมุนเบิงหมุนเดินหน้ากันแล้วแต่ถอยหลังก็ได้ หมุนเบิง โอ้ล้อก็คด มันคดยางหรือคดกระทะบุเดินหน้าเดินหน้าเอาเดินหน้าเอา แล้วเนี่ยเสียงเหมือนลูกปืนแตกเลยเนี่ย แม่นจังไหนลูกปืนก็แตกแน่นอน เนี่ย สะโพได้ยินแต่เสียงทางนี้เสียงบ่ยางดังเลย กุกกากกุกกาก หมุนเร็วๆเบิ่ง เพราะว่าเวลามันรับน้ำหนักอ่ะ ปล่อยปล่อย นี่ดูดิ มันสะท้านถึงตัวรถเลยเนี่ย ใส่พี่ขอไปใช้นะ หมุนหมุนให้พี่เบิ่งพี่สิเบิ่งว่าล้อมันโคตรแห้งบ่ ปล่อยเลยปล่อย เนี่ย คด คดเลยคดชัดๆเลยเนี่ย ล้อมันสะบัดซ้ายขวาซ้ายขวาตลอดสะโพกที่เจ้าถามว่าเป็นหยังรถ คือแลน
กึกกึกกึก
ดึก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 เป็นเพราะว่ามันคด แต่ตอนนี้ยังบ่ฮู้ว่ามันคด
น้ำลูกปืนเนื้อให้รอ
แมน
โอเค
แต่คิดว่าน่าสิลูกปืนล้อ
บอกตาหน่อยให้ตาหน่อยเอาพี่อามาท่านนี่วนกลับไปมาสั่งให้ตาหน่อยครับคันนี้กลับไปนี่
เนี่ย เห็นบ่ เนี่ย เห็นบ่ เบิ่งว่ามันคดจะชัดคือจังล้อมอไซค์เฮาดุ้งแหม เนี่ย ชัดแจ๋วเลย เนี่ยเสียงเนี่ยเสียงลูกปืนชัดๆเลยเนี่ย เนี่ย
ตาหน่อยแล้วมาเบิ่งน้ำ
โอเคนะครับผมก็เดี๋ยว พรุ่งนี้เราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เนี่ยเห็นบอลเนี่ยจังหวะเนี่ย จังหวะที่มันย้อนกลับคืนคือจังหวะที่ลูกปืนมันเสีย
บ่ได้เป็นหยังหรอกมันด้านคือเก่านั่นแหละแต่ เอาอย่าเอาปิกอัพ ไปส่งเล่า วันนี้
นี่
มันเข้าใจกับมันอันนี้กลับก็ได้แล้วสิเอาล้อไปเปลี่ยน
อ๋อว่าถึงว่า ขับกลับได้
อันนี้นี่มาฟังเขาเว้านี่
เนี่ยเห็นบ่ปืนมันเสีย